เราไม่ชินกับรสชาติมากกว่า ก็อร่อย อร่อยอะ ไม่รู้ว่ามะละกอพันธุ์อะไร ซื้อมาสองต้น อันนี้ลูกเหมือนจะไม่ยาวนะ ส่วนอีกต้นหนึ่งซื้อมาพร้อมกันนะเนี่ยมันชอบช่วงนี้หอยทากระบาดต้องมาเดินเอาแบบเขี่ยเอาหอยออก ส่วนต้นเนี้ยลูกเขาจะยาว อันนี้ต้นนี้ลูกไม่ดกนะ แต่ต้นเขาจะยาวแล้วก็สูงมาก อุ้ยยุงเยอะ เนี่ยอันเนี้ยลูกยาว ส่วนอันเนี้ยลูกเขาจะป้อมๆ ซื้อมาพร้อมกันแต่ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ลืมถามแม่ค้า ก้านยาวใช่ไหม <laughs> ก้านเขายาว เนี่ย น้องหอย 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 ส่วนต้นนี้พันธุ์ฮอลแลนด์ อันนี้พอรู้จักอยู่ แต่ว่าดูแล้วไม่น่ารอด หอยมันขึ้นไปกัดกินบนยอด เหลืองมาแล้วใบเริ่มเหลือง แล้วก็มีรอยแทะอยู่บนยอด ตายแน่ๆเลยมะละกอต้นนี้ไม่น่ารอดเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเราตัดยอด ตัดตรงยอดทิ้ง เขาจะรอดไหม ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ อันนี้เก็บไปกิน 2-3 ลูกแล้วลูกนี้ เริ่มเหลืองละ เดี๋ยวว่าจะเก็บเอาไปไว้กินสุก ปกติจะเอาไปกินดิบ เอาไปตำส้มตำกินกรอบอยู่ ลูกนี้เก็บไม่ทัน ครั้งล่าสุดมาดูยังเหลืองๆอยู่เลย ไม่ได้มาดู 2-3 วัน เอ้ย ครั้งล่าสุดยังเขียวอยู่เลย ไม่ได้มาดู 2-3 วัน เพราะฝนตกชุก มาดูอีกที อ้าว เหลืองแล้ว เดี๋ยวกินสุก เก็บไว้กินสุกเลยลูกนี้ ลูกกำลังเหมาะเลย ต้นกระเจี๊ยบก็มีเป็นกระเจี๊ยบขาว แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะออกฝัก น่าจะสูงแข่งกับต้นกระถิน เนี่ยที่เห็นสูงๆนี่ต้นกระถินนั่นเนี่ย ต้นเขาใหญ่มาก น่าจะสูงแข่งกับกระถิน เพราะเขาไม่ค่อยได้รับแสงแดดเนาะ แล้วก็จะมีต้นมะเขืออยู่ต้นหนึ่ง มะเขือเปราะ อันนี้ก็จะเปราะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก ต้นพริกก็เกือบจะตายหมดแล้ว เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งให้เขาหน่อยดีกว่า ที่เขาเรียกว่าทำสาวอะเนาะ ตัดกิ่งออก แต่งกิ่งให้เขาเติบโตใหม่ โอ้ยยุงเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะเพรา อันนี้เขา มันมีต้นแก่ต้นเก่าอยู่แล้ว ดอกเขาร่วงแล้วมันก็เลยมาขึ้นกันเองขึ้นเป็นกลุ่มเลย กินไม่ทัน บทจะไม่มีก็ไม่มีนะ บทจะขึ้นก็ขึ้นซะเยอะแยะเลย กินไม่ทันเลย มีกะเพราแดง กะเพราขาวขึ้นปนๆกันไป ตรงนี้ก็มีกอหน่อข่า ข้างหลังถัดจากกอหน่อข่าก็จะเป็นต้นมะกรูด เวลาต้มยำถ้าไม่ขี้เกียจขุดก็มาเอาตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อตลาด แต่ซื้อตลาดก็ไม่แพงกำนึงแค่10 บาทเอง มัดหนึ่ง10 บาท โอ้แต่ยุงเยอะมาก ยุงตัวน้อยๆน้อยๆเกาะเป็น10เลย ต้องออกละ อยู่ไม่ได้ละ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาแกะกล่อง สั่งจำปาดะมา แต่ไม่รู้มันสุกหรือยังแล้วก็ ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ เห็นเขาโพสต์ขายในเฟซ จริงๆก็มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาก็มีขายเหมือนกันนะจำปาดะแต่ว่า ไปเห็นพี่เขาโพสต์ ก็หลังจากที่เราสั่งอันนี้ไปแล้วก็เลยยังไม่ได้อุดหนุนพี่เขา กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้นะ <laughs> กลิ่นมันแปลกๆจ้ะ กลิ่นเขาแรงมากเลยเนาะ เป็นจำปาดะพันธุ์สรพงษ์ เขาบอกมาอย่างนี้เนาะ แต่สุกแล้วล่ะมันนิ่มแล้วเนี่ย นิ่มละสุกละเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า มียางด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเอามีดมาแกะอีกที ยังไม่เคยแกะเลยนะอันนี้ครั้งแรก ไม่รู้ว่าเขาแกะยังไงแต่ไปดูในคลิปของคนอื่นมาเห็นเขาปาดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จับแหกเลย ใช่ไหมไม่รู้เนาะจะได้กินแบบไม่รู้ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ ค่อยๆง้างมันเนาะ มันก็ปอกง่ายอยู่นะ ว้าว เม็ดมันหลุดติดอยู่ในนี้ ออกมาไม่หมด นี่จ้าจำปาดะ ไม่รู้ว่าจำปาดะกับขนุนละมุดนี่มันแบบเดียวกันไหมเนาะ ที่แถวบ้านนะมันจะมีขนุนอยู่พันหนึ่งเรียกขนุนละมุด มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแบบร่อนๆง่ายๆแต่แบบ บอกไม่ถูกเคยกินแต่สมัยเด็กๆก็หวานอยู่ หวาน เป็นคนชอบกินขนุนนะ แต่อันนี้มันยังไงไม่รู้ <laughs> มันก็อร่อยแต่ว่า เราชินกับรสชาติของขนุนมากกว่ามั้ง ก็ใช้ได้ หวาน นุ่ม เก็บเม็ดไว้ต้มเนาะ ฉ่ำ ลูกนี้650ค่าส่ง50 บาทเป็น700ถามว่าสั่งอีกไหม คงไม่ <laughs> เราไม่ชินกับรสชาติมากกว่า ก็อร่อย อร่อยแหละ แต่เราชินกับรสชาติของขนุนมากกว่า พอละ เดี๋ยวแบ่งไป แจกคนอื่นกินด้วย